นี่ครับ ที่ลงไว้นะครับ เริ่มสลัดเม็ดแล้วครับ อันนี้ออกยอดแล้ว ครับสวัสดีครับต่อกันนะครับแปลงทุเรียนของลูกค้านะครับ ที่เดินระบบน้ำเสร็จแล้ว แล้วอาทิตย์ที่แล้วผมโพสต์ไปเรื่องเกี่ยวกับการนำเม็ดทุเรียนมาเพาะนะครับนี่คือเหตุผลที่นำมาเพาะนะครับ ก็คือการติดที่แปลงเลยนะครับ รอทำสามขานะครับนี่ติดใบจะแตกยอดแล้วนะครับ อันนี้เริ่มแล้วครับเริ่มจะแตกยอด อัตราการรอดจะสูงนะครับวิธีนี้ครับ ลดการตายนะครับ ตรงนี้เหมาะจะทำสามขามากครับ นี่ครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มจะแตกยอดแล้ว นี่ครับ ผ่านไปหนึ่งปีนะครับต้นพวกนี้จะแข็งแรงมากครับรากไม่มีการเคลื่อนย้ายนะครับเหมาะมากครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนไก่เขี่ยขาดไปแล้วหนึ่งต้นไม่เป็นไรวันนี้ผมนำมาเปลี่ยนให้นะครับ ลักษณะการทำก็คือ มีอยู่สี่มุมนะครับหนึ่งสองสามสี่ แล้วตรงกลางจะเป็นต้นแม่พันธุ์หลักนะครับ ตรงนี้จะทำทั้งหมดเป็นห้าต้นเป็นห้าค่ะ เนี่ยครับอัตราการรอดวันนี้เข้ามาเช็คดูนะครับว่ามีการรอดไปเท่าไหร่ นี่โอเครอดนะครับ นี่รอดนะครับ นี่แตกยอดแล้วนะครับยอดขึ้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเช็คความพร้อมของ คนดูแลสวนไปในตัวนะครับ ถ้าเกิดเขาดูแลให้ทุเรียนที่เป็นเม็ดนี่มันรอดได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ ก็ถือว่าเขามีความพร้อมในความรู้ในระบบน้ำนะครับ ตัวนี้ทำไมมันไม่ขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ดินน่าจะน่าจะ ดินถมนะครับลึกเกินไปเดี๋ยวรอนนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ ลำต้นจะใหญ่แข็งแรงมากครับ อันนี้ก็ แตกยอดแล้วนะครับ ยอดขึ้นแล้ว ต้นนี้ก็รอนะครับ รอ รอยอดขึ้นเดี๋ยวจะตั้งฉับนะครับ ถือว่า ถือว่าเปอร์เซ็นต์การรอดโอเคครับ ทั้งหมดมีสิบห้าต้น มีต้นสามขาที่เพาะจากเมล็ดที่แปลงเลยก็หกสิบต้นนะครับ ขอบคุณครับ ท่านใดสนใจจะปลูกทุเรียนกับผม ก็เข้าร่วมโครงการได้นะครับ รับประกันครับ ไม่มีตายแน่นอน